เดียวเองนะ ความชำนาญด้วยครับนี่นะอีสานพาสวบนะ นี่นะเขามาขายเองเลยนะครับ โอ้โห พามาเดินงานวัดที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ ดูคนเยอะมาก ไปไหนพี่โต
หาดูว่ามีอะไรให้กินไหม
ใช่ โอ้มีของหลายภาคมากมีอาหารเหนืออาหารใต้อะ ปัตตานีด้วยป่ะไทเติ้ล โรตีปัตตานีด้วยป่ะ มีโรตีปัตตานีเลยนี่ก็น่าอร่อย อันนี้ก็หลนปูน่าคุ้นๆเหมือนเคยไปกิน นี่ก็หมูกรอบโอ้ อ้วนนะระวังนะ เนาะไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เหมือนกัน รู้ว่าอย่างเท่อะ พวกของกินเยอะมาก อยู่ที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะครับชั้นหนึ่งนะ โอ้ไข่ปลาหมึกเยอะมาก วุ้นตาล นึกว่าลูกชิ้นบุรีรัมย์แต่ว่าน้ำจิ้มเหมือนลูกชิ้นบุรีรัมย์มาก เนาะ ตั้งก็หมดแล้ว หมดแล้วไปทางนี้ต่อ ขอได้กี่นาทีแล้วได้3 นาทีแล้ว
นี่เป็นอะไร
นี่ก็เพาะปลา ขายดีเหมือนกัน นี่เป็นหมูยอ นี่ลูกชิ้นอะไร เมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูทอด คนก็ต่อแถวเยอะ นี่ก็ปลาไข่ทอด ปลาส้มไร้ก้าง ปลาทู แกง โอ้ของกินเยอะมากเลยนะครับ อันนี้หลนปู โอ้ โหมีแต่ร้านดังๆเลยนะเต้น ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้เดิน เอาอันไหน อันนี้ผสมอ่ะอันนี้มี2 สี โอเคเอาเท่าไหร่ครับ
160 บาท
นี่ก็หมูกรอบ โอ้โหขนมเบื้องยักษ์ใหญ่มาก นะอีสานพาสวบนะ นี่นะเขามาขายเองเลยนะครับ โอ้โห เจ้าของร้านมาขายเองเลยนะครับ คนที่อยู่ใน TikTok ไง อ๋อก็อยู่หมดแล้วเขาก็มีช่องอ่ะเขามาขายเองเลย โอ้ร้านนี้ก็ดัง ผู้หญิงทำอาหารกิน
กุ้งสดใช่ไหมคะ
เร็วมาก ข้าวกรอบคั่ว มาเสร็จแล้วนะครับเติมข้าวลงไปแล้วโอ้โห โอ้รอก็ไม่นานนะแป๊บนี้นี่ ไม่ได้ไปเล่นฟิตเนสกันแล้ว เสร็จแล้วนะครับ โอ้แป๊บเดียวเสร็จแล้วอุ๊ยปึ้มอ้าว มาขั้นตอนต่อไป
เฮ้ยไม่ค่อย
โหว่าแบบน่าอร่อยมากอะ
ใช่มันมีความเหนียวเหนียวยืดยืดด้วย
เจอร้อนๆเลย
บ้างก่อน
ทำการบ้างเป็นช่อเป็นช่อ
เดี๋ยว
นะ ปึ๊บ ปึ๊บ มืออาชีพมืออาชีพ
พี่ครับมาลองชิมก่อนได้นะครับพี่ชิมฟรีนะครับ ได้เลยครับผมรอสักครู่นะครับ
ก็
อืม เป็นชิ้นสวยมาก
พอดีคำอ่ะ ตัวถั่วนี่อร่อยผมว่า
ใช่ ถั่วมะม่วงหิมพานต์
ใช่อร่อย ไม่ค่อยหวานแล้วก็หอมด้วย
ใช่มันหอม
แต่ไอตัวงาผมว่ามันเหนียว งา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Champ yummy ด้วยกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย